สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ช่วง6 โมงพอดีครับ ตอนนี้นะครับ ทีมงานจานวูอีสานสะออนนะครับ ผม พาพี่พาน้องมายามมองครับ รถมาจอดแล้วครับ ฟังพงครับ เมื่อนี้มานับกันกับพาโนนะครับ พาโน ลงเรือไปแล้วครับ ท่าเรือก็รู้สึกว่าผ่านพ้นซะเหลือเกิน <laughs> สั้นครับ ลงไปน้ำกกใหม่เอา ขออนุญาตลงเรือครับ <laughs> มาแล้วครับ ลงเรือมาแล้วครับ พี่น้อง ตอนนี้ เบิ้งพานโนครับกำลังกู้มองครับ ไปชมผลงานนะครับ จักโตแล้ว นับหนึ่งบ่ <laughs> มองปลาน้อยครับ2 เส้นครึ่ง
โอ้
นั่นล่ะถึก โอ้เป็นปุ่มเป็นแซงขึ้น ปลดจนวิ่นแล้วน้องมาแรงผมยังหอดเอง <laughs> เอาเบิ่งไปนำกันครับ พี่น้องบรรยากาศ แถวโพงนะครับเมื่อนี้พาพี่พาน้องมา ยามมองนะครับ อีกแล้วครับปลาตัวงาม สดๆครับ โอ้เข้าล็อกเข้าล็อก มัดของผู้ขาก็บ่ถือกว่า
เออ
โอ้ เอาได้ปลดได้ปลด คันแนวนี่ โอ้ปุ่มนี่ เบิ่งโตมันปลายังนี่
คุยล่าม
ปลาคุยล่ามครับพี่น้อง โอ้เข้าล็อกเข้าล็อก คุ้มค่า มองยังได้มาดุด
โอ้
ปลาโดขาดมอง ขาดปลานี่ยังถือกอยู่เนาะ
ล้มถ้วย
มองใส่ข้วยก็ถือกนะครับตาใหญ่ๆตอนซื้อมาที่แรกก็2 เส้นครึ่ง ตอนนี้ มันล้มข้วยเลยครับ บรรยากาศครับยามเช้า เลาะพงครับ ตะเวนก็ห้อมขึ้นแล้วครับบัน เริ่มสีแดดส่องตาแล้ว ว่าเกิดถือกพ่อปลาสัวสิเมื่อหอดก็มัน3 โมงเช้าพุ่นเตี้ย โอ้ ผ่าน <laughs> ถึงพุดขึ้นมาโลด
มองเงินต้องมองเงิน
เอา
พ่อจะถือไป
คือถือปลาอย่างปลาหัวแข็งปลาสร้อยบ่นั่น
คุยล่ำ
อันนี้คุยล่าม โอ้
<laughs> นี่คุยถือกี่แล้ว
มันก็ยังมีปลาไปถือกอยู่
<laughs>
ขาดโหดขาดโพ่
ตัวละ เราต้องโชว์เลย ฟังนี่ละ
มันเคยถือกแล้วติ
เก่า
โอ
โอ้ยรุด้
ถือกแล้วครับ โอ้แม่ใครอีกตั้งหากปานสอง เขาล็อกเขาล็อก
รถก็มี นี่ละซื้อ ตะเก่า
มีหม่องตะเกาพร้อมพี่น้อง หม่องเพิ่นเคยมัน
นั่น
รุ่นนั่นหนึ่ง
ห่วย มึงนี่ โอ้ย
แล้ว
สองตัว
สองตัว เอาผลงานสองเส้นเครื่องครับถือว่า
เอาเบิ่ง
ประสบผลสำเร็จ เบิ่งโตมัน โอ้เขาล็อกครับพี่น้อง เขาล็อกเขาล็อก ว่าได้แก่อยู่ดอก ขั้นสมเนาะ
ตั้งสม
ขั้นสมสุดยอดเลย
ปลาสดๆ
ไปอีกเยอะแยะครับมองมันนี่บ่หน่อยครับ
ขึ้นมายาม3 โลขึ้นมาเห็น
ครับพี่น้องสำหรับของเจ้าของนะครับ
โอ้มันคือก็ขึ้นตัวนี้วะ
ปลาซิวอ่าวนะครับ ปลาซิวอ่าวตัว ใสๆงามๆนะครับ เมนูหมกปิ้งกับตำบักทั่วครับ สุดยอด
แล้วลูกคุณอ่ะ ไปหาตัว
โอ้ปลาหากล้วย ห้าตัว
หาตัวเนี่ย
ผ่านนะเนาะ บางผลงานเจ้าของครับ ปลาซิวครับ พอได้ปลดอยู่ครับ มันจะขาวม่องครับดูว่าดึงดูด <laughs> ใส่ขาวสีชมพูอย่างดี ยังสู่พานโนเพิ่นบ่ได้นะครับ <laughs> ขออนุญาตกู้นะครับ ปากนี่ผลงานก็ คือสิพ่อได้ออมง่ายอยู่นะครับ หลังจากที่ยามแล้วครับพี่น้องผลงาน ถือว่า น่าภูมิใจครับ
โอ้
เขาล็อกครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จครับปากนี่ ไปอีกปากต่อไปครับพานโนนำนาไปแล้วนะครับ ติดตามผลงานของพานโนนะครับ ลักยามครับ <laughs> ปลาซิวครับ ซิวอ่าวครับ โอ้พานตรงนี้เห็นอีกแล้ว ปลาซิวอ่าวครับตาขวนนะครับ แถวนี้คือว่ามีพ่อโตบัด
นี่บ่
เฮ้อ
ตัวพูน
โอ้นี่โอ้ยังดินสดใสอยู่ตัวนี้ โอ้ ตัวหนึ่งตายแล้วตัวนี้
ตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้ ผ่าน
ผ่าน
พ่อได้ปลดครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ยามมอง <laughs> ปูนอยู่แก้วเพิ่น โอ้มันหันคือหลายตัวแท้วะ
บ่เสียเรื่อง ไปปลดมาปรับ
โอ้เถือกใส่อีกไปปลดม่องให้พานโนครับ
ไปกู้เอา
กู้แบบไล่เลยบ่ เอาปลดกับปลด ผูก <laughs> ซะสูงข้างวันน้ำแกงสิมาเว้ย <laughs> เอาดึงไป โอ้ยเข้าป่าเจ้าของก็ได้ <laughs> เอาไปล้างไหม พานโนก็ยามแล้วขึ้นมาแล้วนะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จเพราะว่า ลังพายขึ้นมาเสียให้ท้ายถ้ำไหมครับของเจ้าของเหลืออีกอันหนึ่งครับ บ่ทันแล้ว <laughs> มา พานโนเป็นตากล้องนะครับ ทำการกู้ มาเด้อพี่น้องมากู้ม่องน้ำกันถือครับนี่ เบิ่งผลงานครับ คิดว่าสิพ่อได้หมกนะครับ โอ้ถือก้อนไม่
เออ
เอาไปคือกันครับเอาไปให้ผู้อยู่เฮือนปลด กีตะลึนก็หลายหลาย ตัวหนึ่งครับ
โอ้
ถือว่า ประสบผลสำเร็จแน่นิดหน่อย โอ้นี่สองตัว สองตัวแล้วครับ ปลาคุยล่ามก็มี ถือ <laughs> ม่วนว่างปลาซิว อันนี้ครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งครับพี่น้อง
ปลาบู
เอาแบบนี้มีเยอะบ่ปลาบู
เย็น
โอ้ปลาบูหน่อยก็มี คือฟุกกันเจ้าฮะ <laughs> ถือว่าประสบผลสำเร็จดีนี่ ผม มองนี้บ่ถือ
โอ้มันมีสามตัว
ไป เขาล็อกแล้วครับบัน ระวัง10 ตัว ถือว่า ผ่าน กู้แบบไงครับไล่มาหลดปลดหัวสนข้างหนึ่ง ไล่มาเลยบาน สำหรับคลิปนี้นะครับ พาพี่พาน้องมายามมองครับผมถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ก่อนอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับกดไลค์ให้พร้อม ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม